ต่ายชุติมา เปิดภาพเซตใหม่สวยจึ้งมากแม่ พิธามาไวมาก FC แห่แซวหน้าบ้านลุ้นทุกวัน แต่หลังบ้านดอกไม้คงเบ่งบาน เป็นอีกหนึ่งอดีตครอบครัวคนดังนะคะ ที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไร มักจะถูกจับตามองอยู่ไม่น้อย นั่นก็คือคุณแม่คนสวยต่ายชุติมาทิปนาถอดีตภรรยาคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล ซึ่งไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรนะคะ ก็กลายเป็นที่พูดถึงอยู่ตลอด อีกทั้งความสวยนะคะ ก็ยังเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย และยิ่งเฉพาะเรื่องหัวใจความรักเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เหล่าบรรดาแฟนคลับนะคะ ต่างลุ้นต่างติดตามกันอย่างสนั่นว่าเธอนั้นเนี่ยมีคนในใจบ้างหรือยัง หรือบ้างก็เชียร์ให้เธอกับอดีตสามีพิธาลิ้มเจริญรัตน์กลับมาคบกันอีกครั้ง ซึ่งทั้งสองนะคะก็มีโซ่ทองคล้องใจหนึ่งคนนั่นก็คือน้องพี่พิมพ์ อายุแปดขวบแล้วนะคะ อยู่ในวัยกำลังน่ารัก ทั้งสองคนนะคะก็สลับกันทำหน้าที่พ่อและแม่ได้อย่างดีเยี่ยม ผ่านโซเชียลออกมาให้เห็นในมุมน่ารักอบอุ่นของคุณพ่อและก็คุณแม่อยู่บ่อยครั้งจนทำให้แฟนๆนะคะอยากให้ทั้งคู่เนี่ยกลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นอีกครั้งค่ะ และล่าสุดนะคะ ด้านแม่ต่ายเนี่ยได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมต่าย ดอทชุติมา โดยได้มาปล่อยภาพเซตใหม่ บอกเลยสวยจึ้งมากแม่ งานนี้มามียังใส่แคปชั่นโดนมากว่า จริงๆแล้วฉันคือประธานบริษัท หลังจากที่โพสต์นี้นะคะ ได้เผยแพร่ออกไปด้านแฟนคลับนะคะ ก็ต่างเข้ามากดหัวใจให้รัวๆ พร้อมกับชมเป็นเสียงเดียวกันว่า สวยจึ้งมากค่ะท่านประธาน ฉ่ำมากแม่ สวยหรูดูแพง สวยมาก หูยคุณแม่ลุคนี้สวยจึ้งชอบมากค่ะ สวยภูมิฐานสง่างาม เรียบหรูเหมาะสมกับตำแหน่งท่านประธานบริษัทค่ะ แล้วก็มีแฟนคลับของพ่อทิมแล้วก็แม่ต่ายนะคะ ได้นำโพสต์ของแม่ต่ายเนี่ยไปลงช่อง TikTok และที่ทำเอาแฟนคลับนะคะลุ้นหนักมาก เมื่องานนี้นะคะ คุณทิมพิธาเข้ามาส่องไวมาก งานนี้นะคะทำเอาแฟนคลับเนี่ยว้าวุ่นกันเลยทีเดียว ต่างเข้ามาแซวในความน่ารักของพ่อทิมแล้วก็แม่ต่ายมากมาย อาทิเช่น แม่ต่ายสวยมาก น่ารักตลอด แม่ต่ายสวยน่ารัก นายกก็เก่ง นางฟ้าพี่พิมพ์ก็น่ารักสุดๆ โอ้ยพ่อทิมกับแม่ต่ายน่ารักตลอดเลย น่ารักทุกวัน แม่ต่ายสวยใครๆก็อยากมอง เป็นคู่ที่น่ารัก น่ารักมากๆค่ะ หน้าบ้านลุ้นกันทุกวัน แต่หลังบ้านดอกไม้คงเบ่งบานละ รับสายพ่อทิมหน่อยค่ะแม่ แม่ต่ายคนสวยมีลุงหนึ่งท่านมาส่องบ่อยๆค่ะ แม่ต่ายสวยน่ารักมากค่ะ ขอให้รักกันตลอดไปนะคะ
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ